สวัสดีครับมาดูคลิปนี้คลิปนี้เป็นผลย้อนหลังนิเคอิตั้งแต่ต้นปีนะครับ ผมจะลงให้เป็นบางช่วงบางช่วงนะครับคลิปผลย้อนหลังนะครับ นิเคอินี้จะเป็น2ตัวบนนะครับรูดลง24ตัวนะครับ ผมจะใช้เลขชุดที่3เป็นหลักนะครับตัดไปแค่2ตัวท้ายพอครับมันจะมีเช้าบ่ายเดี๋ยวเช้าบ่ายมาดูกันกลางๆคลิปนะครับ ถ้าใครที่จะทักทายก็ทักกันได้นะครับที่ line ID นี้นะครับ และท่านใดอยากจะสมัครเข้าไลน์กลุ่มเพื่อรับเลขก็แบ่งปันกันด้วยครับปีละ600บาทครับ ฟังเพียงปีละ600บาทนะครับนี่ผิดตั้งแต่ต้นปีนะครับตอนนี้คือผิดอยู่ ตั้งแต่ต้นปีนะครับเกือบ200วันแล้วนะครับตอนนี้คือผิดอยู่44วันนะครับชุดเลขชุดที่3นะครับ เลขชุดที่3ครับ ก็ตั้งแต่ต้นปีก็จะมี ผิดเป็นช่วงๆเป็นบางวันนะครับก็แนะนำว่าถ้าเกิดมันหลุดก็คือแนะนำว่าหยุดก่อนครับแล้วพอเลขเข้าแล้วถึงค่อยตามดีกว่านะครับเพราะปีหนึ่งมีวันที่ถูก หลักตั้งเกิน150วันนะครับถ้าหลุดก็คือแนะนำว่าหยุดก่อนนะครับแล้ว ช่วงที่เลขมันเดินแล้วถึงค่อยตามเพราะบางทีมันก็มีหลุด3วันอยู่บ้างครับ ถ้าช่วงหลุดก็คือแนะนำว่าหยุดก่อนนะครับดีกว่าครับแล้ว พอเลขถูกแล้วค่อยตามครับเพราะว่าช่วงถูกมันจะมีถูกหลายวันค่อยอัดกันช่วงถูกกันนะครับนิเคอินะครับตรงนี้ไม่ต้องไปดูนะครับ นี่นะครับนิเคอินะครับคำว่าถูกคือไม่ถูกเช้าก็ถูกบ่ายครับลักษณะไหนครับลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวนะครับแล้วท่านพอเข้าใจนะครับคำว่าไม่ถูกเช้าก็ถูกบ่ายครับเดี๋ยวตอนนี้จะเห็นชัดขึ้นนะครับ นะครับคำว่าไม่ถูกเช้าคือถูกนี้ครับถ้าไม่ถูกเช้าก็ถูกบ่ายอย่างนี้ครับคำว่าช่วงถูกก็คือท่านก็เก็บกำไรกันไว้ครับ ช่วงหลุดก็คือแนะนำว่า หยุดก่อนนะถ้ามันหลุดก็คือหยุดก่อนครับเวลาเลขมันเข้าในวันต่อไปแล้วถึงค่อยตามที่หลังนะครับจะดีกว่าครับเพราะบางที มันก็มีหลุดอยู่บ้างนะครับมันถูกทุกวันเป็นไปไม่ได้ครับ ยังไงก็มีหลุดนะครับส่วนมันมี2รอบนะครับแนะนำว่าตามนี้นะครับคือถ้าสมมติถูกรอบแรกคือหยุดนะครับถ้ารอบแรกไม่ถูกก็มาเบิ้ลต่อที่รอบ2นะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นทุนรวมแบบนี้ครับถ้าถูกรอบ2ก็จะได้กำไรตามนี้อยู่นะครับและท่านที่จิ้มในเว็บที่จ่ายหลัก94 95ก็จะถูกได้เยอะมากกว่านี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับเริ่มเล่น1ชุดนี้ครับ1ชุดตัวละบาท2บาทนี้ครับพอจะมีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับทำไมครับเพราะความจริงคือมันถูกทุกวัน ตลอดเป็นไปไม่ได้ครับถ้าเกิดมันผิดก็แนะนำว่าต้องหยุดก่อนควรหยุดก่อนดีกว่าครับแล้วก็ค่อยมาตามเบิ้ลอะไรในวันที่เลขมันเข้าแล้วแล้วค่อยมาตามอัดเอาที่หลังน่าจะดีกว่าครับเพราะปีหนึ่งตั้งนานก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน นะครับ โอเคนะผมขอจบคลิปผลนิเคอิไว้เพียงแค่นี้นะครับ